น้ำยาล้างภายในเครื่องยนต์ครับ ฉีด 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 ให้ทั่วชิ้นงานครับ ใช้แปรงถูเบาๆครับ ค่อยๆถูอย่าถูแรงนะครับ ค่อยๆถูไปเรื่อยๆครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดครับ ใสวิ่ง เหมือนใหม่เลยครับ ล้างซ้ำได้จนกว่าจะพอใจ ไม่ขึ้นขี้เกลือนะครับ